เราจะมาเสียงานเนี่ยแหละครับวงเรา งานนี้แหละ ช่างไม่เข้ากันอะไรกันจริงเลย อันนี้อะไร request มาว่าหอมแก้มเหรอ อะไรก็ได้ นั้นทำปกติแล้วเอา ขอฟินฟิน ดูเดี๋ยวดู หนึ่งสองสาม เอ้ยใส่ซอก อะไรนะ แบ็คโด แบ็คโดไม่ต้องนะทำหน้าตึง ขอเตือนก่อนนะฮะใครที่อายุต่ำกว่า8 ขวบ ไม่ต้องอยู่แถวนี้ ไอเกาหลี ตาย ขอแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งได้ไหมฮะ จูบกระดาษนะจูบกระดาษนะหนึ่งสองสามจูบกระดาษ ยังไม่ออกไม่ออก หนึ่ง หนึ่ง สองสามจูบ เร็วสิ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม P'Em P'Em พี่เอ็ม ไอ้อันนี้ไม่เท่า